โอเคครับ ก็สวัสดีเด็ก Roblox ที่น่ารักทั้งหลาย แล้วก็ เอฟ ซี ชาว Toilet Tower Defense ที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ในคอนเทนต์นี้เนี่ย เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะสำหรับ map โถส้วมที่เด็กๆชอบกันนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็มีตัวละครตัวใหม่มารีวิวนะทุกคน ถ้าทุกคนดูปกคลิปแล้วก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าผมมาทำอะไรนะ เออ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีตัวใหม่มารีวิวนะทุกคนไม่รู้ว่ามันใหม่หรือเปล่านะเนี่ยมันมีชื่อว่าอัปเกรด Large Laser Cameraman นะครับอ่ามันจะคล้ายๆกับตัวนี้หรือเปล่าวะนี่นี่นี่ตัวนี้เห็นไหมทุกคนเนี่ย Large Laser Cameraman เหมือนกันนะทุกคน มันก็น่าจะอัปเกรดมาจากตัวนั้นแหละเออนะครับ ก็ได้มานะคนมีน้องส่งมาให้รีวิวนะ ผมก็เลยเออว่ะจัดไปหน่อยละกันนะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้ไม่มีคลิปดูนะทุกคน แล้วก่อนทุกคนจะไปดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะทุกคน ถ้าใครไม่กดเนี่ยขอให้เป็นเกย์นะทุกคน ถ้าใครไม่อยากเป็นเกย์ต้องรีบกดไลค์กดติดตามเลยนะ โอเค ไปดูคลิปกันได้ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในด่านแล้วนะ ซึ่งวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยมันก็มีอัปเดตด่านเข้ามาใหม่ด้วยนะทุกคนเป็นด่านแบบว่าเอ่อปราสาททรายทุกคนเป็นช่วงฤดูร้อนของฝรั่งเขานั่นแหละนะ แต่ของไทยเนี่ยเป็นฝนตกน้ำท่วมโอ้โหสุดยอดนะทุกคนเนี่ย ดูทรงไม่น่าจะไหวนะ มันมาทั้งสี่ทางนะทุกคน โอ้เหี้ยเพิ่งเล่นมาสองนาทีจบเลย <laughs> โอ้ทุกคนไม่รอดจริงเอาใหม่เอาใหม่ มาแล้วครับทุกคนรอบนี้ก็ซึ่งจะเป็นด่านธรรมดานะครับ ไม่ได้เอาด่านยากแบบ Endless Mode หรือด่านทะเลทรายเหมือนเมื่อกี้นะครับโอ้โหแค่ด่านธรรมดากูก็จะไม่รอดแล้วเนี่ยโอเคเดี๋ยวอัพกรีนไปก่อนเลยนะครับตอนนี้ก็ wave ที่สี่แล้วนะทุกคนก็เล่นไม่นานมากเนี่ยเพิ่งหนึ่งนาทีเองนะโอ้โหเปิดคลิปมาแม่งจะพูดเวลาซะละโอเค wave ห้าแล้วนี่นี่ตัวใหม่เอามาด้วยนะเนี่ยเออโคตรเท่นะครับเป็นอะไรนะทุกคน Exclusive นะครับระดับ Exclusive นะครับเออก็ถามว่ามันดีไหมก็น่าจะดีนั่นแหละผมก็ได้ไปลองใช้มาอยู่นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะมาวางตัวพ่อมดกันเลยนะครับมีพวก Skibidi หลุดออกมาค่อนข้างจะเยอะมากแล้วทุกคนเดี๋ยวเราวางประมาณอ่าตรงกลางแล้วกันไม่ถึงกับกลางมากนะครับนี่วางตรงนี้เลยดูดิโอ้โหโคตรกว้างนะครับพ่อมดเรานะครับทุกคนเอาพ่อมดมาเนี่ยเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะเพราะว่าตัวนี้นะครับเนี่ยเนี่ยตัวอ่าอัปเกรด
ซี บี ดี บีดีดอบดอบเย่เย่ซี บี ดี บี
Large Laser Cameraman เนี่ยวงมันจะได้ใหญ่ๆนะจะได้แบบอธิบายให้คนดูเข้าใจด้วยนะครับทุกคนมีตัวให้วางแล้วแต่เราก็ต้องมีตังค์ด้วยทุกคนเดี๋ยวเรามาวางซานต้าก่อนนะครับตัวที่หนึ่งแล้วก็ตัวที่อ่าสามนะครับปึ๊บอ่าเราต้องฟาร์มตังค์ก่อนนะแต่ตอนนี้ผมวางได้แล้วนะมามาเดี๋ยววางให้คนดูเลยแล้วกันนะครับนี่นะครับโอ้โหนี่นะครับอัปเกรดอ่า Large Laser Cameraman นะครับเดี๋ยวเราวางไปเลยนะครับทุกคนเอาวางตรงนี้ปึ๊บนี่เป็นไงโคตรเท่นะทุกคนโอ้โหจะดีใจทำไมวะมันก็ไม่ได้เท่อะไรมากหรอกนี่เห็นไหมแต่ชอบตรงนี้ทุกคนนี่นี่เห็นไหมเนี่ยตัวอัปเกรดมันจะเป็นแบบเหมือนสายฟ้านะครับโคตรเท่เลยนะถ้าเป็นตัวไม่ได้อัปเกรดจะเป็นสีแดงๆนะคุณเป็นเลเซอร์สีแดงอะแต่นี่จะเป็นสีฟ้านะเนี่ยตรงแขนข้างขวามันเหมือนมันจะเป็นปืนอะเออ ตัวก็ไม่ได้มีอะไรมากนะทุกคนตัวก็จะแบบเรียบๆเลยนะ แค่จะเท่ตรงเนี่ยเนี่ยตรงตรงกระบอกปืนด้านขวามือของมันเนี่ยโคตรเท่เลยนะ ตัวอัปเกรด large laser camera เนี่ยคือถ้าจะเป็นเวลสองต้องใช้เงินประมาณ สองพัน บาทนะครับ ซึ่งจะสามารถอัพเป็นเลเวลสองได้นะทุกคนตอนนี้ก็มีแล้วแหละอ่ะเดี๋ยวอัพให้ละกันสักขั้นหนึ่งปึ๊บนี่ทุกคน damage ก็เพิ่มมาประมาณ สองพัน นะครับ แล้วก็แบบตรงแขนก็จะแบบเหมือนเดิมหรือเปล่าวะอันนี้ไม่ได้สังเกตนะ ตอนนี้ก็ wave ที่ สิบเก้า แล้วเดี๋ยวเรามาอัพซานต้าหน่อยนะซานต้าปล่อยไว้นานเดี๋ยวไม่มีเงินอัพเดี๋ยวรีบอัพก่อนนะคนเดี๋ยวอัพซานต้ามันตันก่อนละกันนะ ในคลิปนี้นะครับผมจะไม่วางตัว Guardian Clockman เลยนะทุกคนผมอยากรู้ว่าวางแค่ สองสาม ตัวนี่เนี่ยมีแค่พ่อมดกับกรีนแล้วก็ สาม ตัวนี้นะทุกคนที่ผมวางเนี่ยอยากรู้ว่ามันจะไหวไหมทุกคนโอเคเดี๋ยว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 ผมจะอัพเป็นตันให้ดูเลยแล้วกันนะตอนนี้ต้องรีบอัพแล้วโอเคตอนนี้ประมาณเวลเท่าไหร่วะอุ้ยใจเย็นดีหลับยาวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสำหรับผมนะครับก็มองว่าตัวนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยนะมันก็แบบใช้ดีเลยอ่ะเออถ้าเอาไปลง end raid เนี่ยอยากรู้ว่ามันจะดีขนาดไหนนะนี่เห็นไหมอันนี้อัพตันแล้วนะ damage จะอยู่ที่ แปดพัน นะทุกคนแล้วก็ระยะวงแล้วก็ระยะโจมตีอะไรอันนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง วิหรือเปล่านะอันนี้ผมไม่รู้นะครับเออนี่อัพอีกตัวเป็นเวลตันนะครับปึ๊บเรียบร้อยดูดิโอ้ ยิงโคตรแรงทุกคนดูดิยิงไวมากนะฟังเสียงฟังเสียงไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินไหม เออไม่ไม่ไม่น่าจะได้ยินนะเออแต่ผมไม่ได้ปรับเสียงดังมากทุกคนไม่ว่าพวก Skibidi Toilet เนี่ยจะออกมาเยอะแค่ไหนก็รับมือไหวนะทุกคนเออเดี๋ยวเราจะมารีวิวอ่าหลังจากอัปเกรดเป็นเลเวลตันนะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะทุกคนหนึ่งเลยเนี่ยจะเป็นด้านหลังนะทุกคนเหมือนเป็นกระเป๋าด้วยนะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่ก็สวยดีนะครับส่วนปืนเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนไปหรือเปล่าเพราะไม่ได้มานั่งสังเกตอะไรขนาดนะทุกคนคือเงินผมมีเยอะมากเลยนะสักห้าหมื่นอ่ะเดี๋ยวผมวางแม่งเยอะๆไปเลยอะดูซิว่าจะมีตังพอหรือเปล่าที่จะอัพนะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมวางโอ้โหวางแทบไม่ได้เลยมาอัพตันแม่งเลยโอ้โหตังแบบสามหมื่นเหลือๆจัดเลยทุกคนวางแม่งเยอะๆไปเลยจะได้ดูว่าแม่งเก่งแค่ไหนวะยิ่งวางเยอะยิ่งเก่งนะสำหรับผมนะดูดิประมาณกี่ตัววะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวแล้วนะครับถ้าไปรวมกีเลเซอร์กับพ่อมดนะตอนนี้คือ wave ที่สี่สิบห้าแล้วนะครับท่านผู้ชมอีกห้า wave จะเสร็จแล้วนะครับไม่ไม่ถึงจะจบนะแต่ว่าแบบเสียดายอย่างหนึ่งนะทุกคนคือแบบไม่สามารถเอาไปเล่นด่านอีเวนต์นาฬิกาให้ดูนะเพราะว่าเขาได้เอาออกไปแล้วนะมันก็หมดเวลานานแล้วทุกคนเออผมก็อยากรู้ไงว่าถ้าเอาไปลงด่านนะแม่งจะไหวหรือเปล่านะวางแค่ตัวนี้นะเออเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวเอาไปลง end raid ให้ดูว่ามันจะไหวแค่ไหนนะทุกคนมีตัวไหนยังไม่ตันบ้างวะอ่าตัวนี้ไงยังไม่ตันเดี๋ยวอัพเพิ่มนะครับตัวนี้ตันยังโอเคตันแล้วนี่ wave สี่เก้าแล้วครับโคตรแรงดูดิ คือแบบแต่ก่อนมันหลุดมาเยอะมากเลยนะตอนตอนยังไม่ได้วางเยอะขนาดนี้นะพอวางแบบโอ้โหเกือบสิบตัวนะครับไม่มีหลุดแน่นอนอ่ะออกมาฐานคือตายตายตายเอ้ยเน็ตเป็นไรวะเน็ตกากหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห Wave ห้าสิบแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรรอบอสออกมาจบเกมชิวๆ easy โอเคตอนนี้บอสออกมาแล้วนะครับเรียบร้อยนะครับบอสเนี่ยเลือดไหลเป็นขี้เลยจบโคตรไวทุกคนภายในเวลา สิบหกนาทีสี่สิบแปดนะนะผมอาจจะแบบเล่นลีลาด้วยแหละถ้าเล่นแบบจริงๆจังๆมันก็จะจบไวกว่านี้นะครับโอ้โหถือว่าดีมากเลยนะตัวละครนี้ใครไม่มีเนี่ยไปหาใช้ด้วยนะทุกคนมันเป็นตัวเติมนะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยน่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับและก่อนจะจากกันเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้เจ้าเบคอนตัวนี้นะครับที่นั่งเล่น Toilet โอ้โหโคตรจะนานเลยนะโคตรขี้เกียจนะทุกคนเอาละเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมตั้งใจเรียนด้วยล่ะแล้วก็อย่าลืมตื่นไปโรงเรียนด้วยล่ะบาย
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังสี่ ได้เวลาจีหอย